โอเค มา สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้จะมาคุยกันเรื่องว่าทำยังไงนะครับ ให้หาเงินจาก การสร้างคลิปนะครับ ได้ภายใน สามสิบ วัน อ่า ใครเข้ามาแล้วฝากเช็คเสียงนิดนึงนะครับผม โอเค สวัสดีทุกช่องทางด้วยนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาต อ้าว สวัสดีครับแบด สวัสดีครับ สวัสดีทุกช่องทางเลยนะฮะ ตอนนี้กำลัง setting อุปกรณ์อยู่ ถ้าใครดูไม่ชัดยังไงมาดูที่บ้านฟ้านะ ที่บ้านฟ้าจะมีหน้าจอนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ส-อ่า สร้างเงินจากคลิปนะครับ ใน สามสิบ วันทำยังไงนะครับ ก็ มาเริ่มต้นกันเลยนะฮะ อ่า ชัดเนาะ โอเค เสียงชัดดีนะครับ โอเค ทุกช่องทางนะครับ เรียบร้อยดีเนาะ โอเค อยากแชร์ไลฟ์จังเลย แต่ไม่เหลือมือถือให้แชร์แล้วนะฮะ ตอนนี้ อ่ะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ ทักทายนะฮะ ทุกคน ถ้าอย่าลืมนะครับ ถ้าใครดูแล้วไม่ ไม่รู้ว่าพูดเรื่องอะไรอยู่เนาะ ก็ มาเจอกันทางบ้านฟ้า เพราะว่าในบ้านฟ้าจะมี หน้าจอเขียนให้ด้วยนะครับ เรียนรู้ไปพร้อมกันเนาะ ดูว่าเสียงมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เสียงเพลงมันดังไปไหม อ่า โอ้ย ไม่เจอแบบนี้นานนะครับผม อ่า โอเค ไม่เจอกันนานนะครับผม เอ๊ะ แบทติดตาม ไอ จี นี้อยู่ด้วยเหรอ <laughs> โอเค มานะครับ เริ่มกันเลยเนาะ ก็ก่อนอื่นเลยเนาะ เราจะสร้างเงินจากคลิปเนี่ย เราจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า ความรู้ก่อนนะครับ เราจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าความรู้ อ่ะ แน่นอนเนาะ ถ้าเราอยากจะสร้างตัวตน เราก็ต้องมีความรู้ ถูกไหม แล้วความรู้เนี่ย เราจะเอามันมาเพื่อสร้างตัวตนแล้วทำเป็น ตัวสร้างรายได้อีกทีหนึ่งนะครับ คือง่ายคือคุณต้องมีความเก่งอะสักด้านหนึ่ง ไม่ ไม่ ไม่เก่งในด้านทักษะก็ต้องเก่งในด้านการบริการนะครับ ทั้งบริการแล้วก็ทักษะเลย เช่นสมมุติที่ยอดฮิตเลยก็จะมีเทรนเนอร์อ่าเทรนเนอร์ออกกำลังใช่ไหมครับเทรนเนอร์ออกกำลังก็จะ รับ train อ่าหรืออาจจะเป็น ประกันอ่ะใครทำประกันใช่ไหมเป็นนายหน้าขายประกันเป็น อะไรได้อีกอะ อืมได้หมดเลยนะเซลล์ขายรถเนี่ยตรงได้หมดเลยนะครับคือง่ายคือคุณต้องมีสินค้าหรือบริการก่อนซึ่งกรณีประกันก็จะเป็นสินค้าบริการในแง่ของการที่เราบริการเขาแล้วก็มีสินค้าที่เป็นประกันด้วยเนาะรวมถึงรถรถก็จะเป็น บริการด้านการที่เรา เซลล์อ่าเซลล์สินค้าเนาะแล้วเราก็ให้ข้อมูลเขาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะสร้าง ตัวรายได้นะครับจาก คลิปเนี่ย ให้ได้ นะครับเราควรที่จะต้อง มีจุดเริ่มต้นก่อนเลยนะครับหนึ่งคือนี่เลยอ่ะเขียนไปด้วยเลยแล้วกันนะครับผมหนึ่งที่ต้องมีเลยคือ ทักษะ นะฮะ หรือ บริการ อ่าอันเนี้ยคือต้องมีก่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา ไม่มีเนี่ย มันจะสร้างตัวตนยากนะครับเราควรจะต้องมีอย่างน้อยทักษะหรือบริการสักหน่อยเพื่อที่เราจะได้รู้ด้วยว่าเราจะต้องไป สร้างตัวตนไปในทิศทางไหนนะครับพอพอเรารู้แล้วใช่ไหมว่าเราจะสร้างตัวตนในหัวข้ออะไรนะครับหนึ่งเนี่ยคือต้องมีทักษะและบริการแล้วเนาะ ใครที่ไม่เห็นหน้าจอนะครับมาดูในบ้านฟ้านะครับครู Vee Suppalerk นะฮะก็จะมีหน้าจอ iPad ให้ด้วยนะครับ อ่าโอเคนะฮะอันนี้เรามีทั้งเพื่อนๆบ้านดำนะฮะแล้วก็บ้านลุงแล้วก็บ้านฟ้าแล้วก็บ้านแดงนะครับพร้อมกันเรียกได้ว่าทุกช่องทางเลยทีเดียว นะอ่ะก่อนอื่นเลยคือคุณต้องมีทักษะ หรือบริการเนาะ นะอย่างที่สองคือสิ่งที่ต้องมีคืออะไรครับอย่างที่สองครับ คืออะไรครับ มือถือ ใช่ครับคืออย่างน้อยต้องมีมือถือ มือถือต้องมีเน็ตด้วยนะ <laughs> อ่ะมือถือบวกเน็ตนะฮะ โอเค นะครับ เออหรือถ้าเกิดใคร advance หน่อยจะมีกล้องอ่ะกล้อง อ่าใช้กล้องหน่อยคืออย่างน้อยต้องมีต้องมีสิ่งที่เอาไว้ถ่ายทำแล้วกันอ่ะพูดง่ายๆเนาะ มือถือเนี่ย ไมโครโฟนเนี่ยมีหรือไม่มีก็ได้นะผมมองว่าไมโครโฟนยังไม่ได้สำคัญเท่า ยังไม่ได้สำคัญเท่าอย่างอื่น นะครับเพราะฉะนั้น มือถือหรือไมโครโฟนเนี่ยควรจะต้องมี นะฮะอ่า ยิ่งถ้ามีไมโครโฟนได้ยิ่งดีเดี๋ยวนี้ไมโครโฟนแบบหลักร้อยเยอะแยะมากนะ มีภาพประกอบถูกต้องครับแบท อ่าใครที่อยากมีภาพประกอบนะตอนนี้เราใช้ iPad เขียนไปด้วยเนาะก็
เขียวมาหน่อย ไอดีพุ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบสาม
อ๋อ อันนี้เปิดอ่านคอมเมนต์ไว้นะฮะ โอเค ไม่ต้องตกใจ ว่าแต่เสียงเสียงที่มันอ่านเมื่อกี้มันเข้าไปในไลฟ์ไหมนะ <laughs> อ่ะ โอเค นะครับ ก็นี่แหละฮะ เราจะเราจะสร้างเงินจากคลิปเนาะใน 30 วันเนี่ย เราจะต้องทัก
อาร์ ห้า Mark สองน่าเล่นไหมครับ
แป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้คอมเมนต์ว่าอะไรนะ เปิดเปิดอ่านคอมเมนต์ auto ไว้ มันอ่านคอมเมนต์ auto ได้แย่มากเลย ฟังไม่รู้เรื่องเลย มีใครฟังรู้เรื่องบ้างเมื่อกี้ อ๋อ อาร์ ห้า Mark สอง อาร์ ห้า Mark สอง ผมว่าถ้าถ้าต้องการความละเอียดเยอะไปได้ครับไปได้ โอเค ต่อนะฮะ เรามีมือถือกับเน็ตแล้วเนาะ เรามีมือถือกับเน็ตแล้วอ่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องมีคืออะไรครับ อีกอย่างที่ต้องมีในการที่จะสร้างตัวตนเนาะ มีทักษะบริการแล้ว มีมือถือกับเน็ตแล้วอ่ะ แล้วเราต้องมีอะไรอีกครับ สิ่งที่เราต้องมีนะครับ อีกอย่างหนึ่งคืออะไร คือนี่ครับ ผู้คนชอบมองข้ามนี้ไปนะ อันนี้คือต้นทุนที่ทุกคนต้องมีเลยคือเวลาครับ เราต้องมีเวลานะ อย่างน้อยต้องให้เวลากับมันนะฮะ สักวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หลังเลิกงานนะ ใครแบบมาหลังเลิกงานเนี่ย แนะนำว่าหาเวลาให้มันสักวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับ ถ้าใครเป็นสายทำคลิปนะ ถ้าใครเป็นสายทำคลิปอย่างน้อยขอวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่เป็นฟรีแลนซ์อ่ะใครที่เป็นฟรีแลนซ์อย่างเงี้ย ก็จะมีเวลาเยอะหน่อยนะ มีเวลาเยอะหน่อยก็สามารถที่จะ spend เวลากับมันได้เพิ่มขึ้นอีกนะครับ คือแล้วการสร้างตัวตนในยุคนี้มันจะใช้เวลานานกว่าเมื่อก่อนค่อนข้างเยอะแล้ว เพราะว่าในยุคนี้ครับ คนออกมาสร้างตัวตนกันเยอะเนาะ สิ่งที่เราต้องมีเลยครับ มันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า นี่ครับ ผมแถมข้อสี่ให้แล้วกันนะครับ สิ่งที่เรียกว่าความแตกต่างครับ อ่าต้องอ่า โอเค ลายมือหวังว่าจะพออ่านออกอยู่นะฮะ <laughs> อ่ะคือความแตกต่าง ทีนี้ทุกเพจก็ออกมาบอกหมดอะว่าให้ทำให้สร้างตัวตนให้มันแตกต่างสิ ต้องมีความแตกต่างนะ แต่จริงๆต่างมันมันต่างยังไง ถูกไหม เดี๋ยววันนี้จะมาดูกันครับว่าคุณจะสร้างเงินจากคลิปยังไงได้บ้างนะครับ อ่า ช่วงนี้ถ่ายน้อยมากเลยแบทนะ ถ่ายแบบนิดเดียวอ่ะ เออ ถ่ายแค่ตอนไปคาเฟ่ว่างๆอะไรเงี้ย ถ่ายแฟน แต่ไม่ได้ถ่ายแบบเป็นอาชีพแล้ว อ่า โอเค ต่อนะครับ ก็เราจะต้องมีทักษะบริการ มีมือถือกับเน็ตเนาะ แล้วมีเวลา แล้วเราก็จะต้องมีความแตกต่างนะครับ สิ่งที่เราต้องมีในการที่จะสร้างเงินจากคลิปในยุคนี้เนาะ อันเนี้ย คือสิ่งที่เราต้องมีก่อน ทีนี้ดู option บ้างดีกว่า option อ่ะเราจะหาเงินยังไงได้บ้างจากการทำคลิปใช่ไหมอ่ะอันนี้เรารู้แล้วนะว่าเราต้องมีอะไรนะครับ อันนี้สำหรับเริ่มต้นเลยแบบเริ่มต้นเริ่มต้นเลยนะ เดี๋ยวเราจะเข้าตัวที่มันเป็น framework จริงๆช่วงกลางกันนะครับอ่าตอนนี้ปูพื้นก่อน สวัสดีคนที่เข้ามาด้วยนะครับผมใครมีคำถามอะไรตอนนี้ถามได้นะ ใครดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เข้าใจว่าพูดเรื่องอะไรอยู่นะฮะให้มาดูที่บ้านฟ้านะครับ ที่บ้านฟ้าจะมีหน้าจอให้ด้วยนะครับ มีหน้าจอ iPad ขึ้นให้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นอ่ะโอเคต่อนะครับก็เราจะสร้างตัวตนแล้วใช่ไหมทีนี้สิ่งที่หลายๆคนชอบพูดเลยคือว่าเฮ้ยเราต้องเปิด hook หยุดคนดูให้ได้ถูกปะเราต้องเปิด hook หยุดคนดูให้ได้อ่าถ้าเราจะเปิด hook หยุดคนดูให้ได้เนี่ยเราจะต้องมี hook มีหรือไอ้ hook เนี่ยมันคือประโยคเปิดคลิปนะเราต้องมีประโยคเปิดคลิปใช่ไหมผมมีประโยคเปิดคลิปมาแจกนะครับทุกคนนะฟรีเลยฟรีเลยถ้าใครอยากจะได้ประโยคเปิดคลิปนะครับก็ตามนี้เลยนะครับนี่ครับแจกฟรีครับสิบประโยคเปิดคลิปนะครับให้ทักมาที่บ้านเขียวนะครับมีแอดด้วยนะฮะแอดครูวีแล้วพิมพ์ว่าเปิดคลิปนะครับคุณจะได้รับไปเลยนะครับผมสิบประโยคเปิดคลิปไวรัลฟรีนะครับผมเอามาให้เลยนะครับก็สามารถที่จะเข้ามารับไว้ก่อนได้เลยนะสำหรับใครที่อยากจะสร้างตัวตนแบบจริงจังนะครับอ่าให้เวลารับสักหนึ่งนาทีแล้วกันนะให้เวลารับสักหนึ่งนาทีอ่าใครที่ดูไม่เข้าใจมาดูที่บ้านฟ้านะครับหรือบ้านแดงก็ได้นะของครู Vee Suppalerk นะครับจะเห็นภาพมากขึ้นเพราะว่าเรามีหน้าจอของตัว iPad อธิบายไปด้วยอยู่ในตอนนี้สวัสดีครับรัฐพงศ์อ่าเปลี่ยนแล้วใช่ไหม <laughs> คนเรามันต้องมีการเติบโตฮะเกมก็ยังเล่นอยู่นะแต่ว่าเราก็เติบโตขึ้นนะครับในเวที่เราสามารถสร้างเงินได้อ่าโอเคนะครับแล้วก็ยังมีวันนี้เราพูดถึงประเด็นในการสร้างเงินจากคลิปใช่ไหมใครที่ยังไม่ทำลงคลิปมาตั้งนานแล้วไหนใครลงคลิปมาตั้งนานแล้วแล้วยังไม่ได้เงินเลยบ้างลองพิมพ์หนึ่งมาหน่อยอ่ะพิมพ์หนึ่งมาหน่อยแบบลงคลิปมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้เงินเลยอ่ะระหว่างนี้นะที่เรารอนะครับอย่าลืมนะครับเข้าไปรับของแจกฟรีนะครับพิมพ์มาที่บ้านเขียวนะครับแอดครูวีนะมีแอดด้วยนะแล้วพิมพ์ว่าเปิดคลิปนะครับทักมาว่าเปิดคลิปคุณจะได้คุณจะได้ตัวประโยคเปิดคลิปฟรีนะครับสิบประโยคไปเลยทันทีผมเอามาแจกให้คุณเลยนะฟรีๆอ่าเพราะฉะนั้นสามารถที่จะกดรับไปได้เลยนะฮะอ่ะให้เวลารับอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันระหว่างนี้นะใครที่ลงคลิปมาตั้งนานแล้วแต่ยังไม่ได้เงินเลยนะครับก็พิมพ์หนึ่งมาลองพิมพ์หนึ่งมานะฮะอ่าเดี๋ยวเราจะไปกันต่อแล้วนะฮะโอเคพร้อมไหมครับนี่นะครับผม อ่าโอเคนะครับ พร้อมนะครับผม ไปไปกันต่อนะครับ สวัสดีด้วยนะครับ อ่ะมาลุยกันต่อนะครับ ก็เมื่อกี้ใช่ไหมเรารู้แล้วเนาะว่าเราต้องมีอะไรบ้างในการที่เราจะเริ่มสร้างเงินจากการทำคลิปใช่ไหม คราวนี้นะครับเราจะมาดูว่าแล้วเราต้อง มีช่องทางไหนบ้างแล้วกันให้เลือก ว่าที่เราจะสร้างเงินจากคลิปเนี่ยเราจะสร้างเงินจากช่องทางไหนได้นะครับอ่ะแน่นอนยุคนี้ยอดฮิตเลย Affiliate ถูกไหม อืม ปักตะกร้านั่นแหละ อืมถูกไหมวะเขียนถูกไหมน่าจะถูกแหละเออ Affiliate นะครับอันเนี้ยข้อดีคือ ทำง่ายครับ ข้อดีคือมันทำง่ายเริ่มง่าย เพราะว่ามันเริ่มจากของที่มีในบ้านได้เลยใครที่มีของในบ้านอ่ะแบบพวกของใช้อะไรในบ้านอย่างเงี้ยหยิบมารีวิวได้นะครับทำได้เลยข้อดีมันคือเริ่มง่ายทำง่ายนะ อ่าแล้วก็ ทำง่ายเริ่มง่ายไม่พอครับเรายัง สามารถที่จะ ใช้เวลาน้อยแล้วกันนะใช้เวลาน้อยข้อดีเนาะใช้เวลาน้อย อืม อ่ะใช้เวลาน้อยในการที่เราจะทำถูกไหมพอมันใช้เวลาน้อยแล้วอะ สิ่งที่ เราเราสามารถเริ่มได้เลยคือสมมติใครทำงานประจำอยู่ใครแบบไม่ได้ว่างอะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะทำได้เลยอืมเพราะฉะนั้น อันนี้คือช่องทางที่หนึ่งนะครับ Affiliate ข้อเสียมีไหมอ้าวแน่นอนต้องมีอยู่แล้วนะครับทุกช่องทางมีข้อเสียครับไม่มีทางไหนเป็นข้อดีทั้งหมดเนาะข้อเสียมันคือ ข้อเสียของช่องทาง Affiliate ก็คือ มัน ทำยากหน่อยครับใน ใช้คำว่าไม่ใช่ทำยากมันต้องใช้คำว่า ต้อง ทำถึงแล้วกันผมใช้คำว่าทำถึง ต้องทำถึงนะทำให้ถึง คือยุคนี้ Affiliate อะที่มันบอกว่าทำง่ายอะมันง่ายจริงแต่ว่าเราจะต้องทำให้มันดีด้วยได้คุณภาพด้วยนะครับในการที่จะสร้างเงิน เนาะเราต้องทำให้ถึงแล้ว ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือว่าตัวตนจะไม่ค่อยชัดเจนครับ ถ้าใครทำ Affiliate แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ มันก็ขึ้นอยู่กับโจทย์คุณแล้วล่ะ ว่า โจทย์คุณน่ะ อยากได้อะไรกันแน่อยากได้ อยากได้เงินทันทีเลยไหมหรืออยากได้ ตัวตนระยะยาวที่จะเอาไปพัฒนาต่อได้อ่ะถ้าใครคำตอบว่าเอ้ยฉันอยากได้ตัวตนระยะยาวโอเค อาจจะไปเวอื่นแต่ถ้าสมมุติบอกว่าอยากได้ตอนนี้เลยด่วนๆเลยก็สามารถที่จะเลือกช่องทางเป็น Affiliate ได้ครับ แต่ถ้าสมมุติว่า คุณรู้สึกว่าเฮ้ย มัน มีแค่ทางนี้ทางเดียวหรือเปล่า มีทางอื่นด้วยนะครับอ่ะมาดูช่องทางทำเงินที่สองบ้างนะครับช่องทางทำเงินที่สองเนาะ ช่องทางทำเงินที่สองก็คือสปอนเซอร์ครับ อืม คือถ้าเกิดว่าเราทำคลิปสร้างตัวตนมียอดวิวมียอดอะไรต่างๆถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะมีสปอนเซอร์ทักมาจ้างนะครับถ้าสมมุติช่องคุณทำ เกี่ยวกับมือถือเกี่ยวกับการถ่ายรูปอย่างเงี้ยมันก็จะมี คนทักมาอ่ะรีวิวมือถือให้หน่อยรีวิวกล้องให้หน่อยอ่ะอันนี้คือสปอนเซอร์เป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งเนาะ ข้อดีของการได้สปอนเซอร์คือได้เงินง่ายครับ อืมคือทำตาม brief จบ คุณทำคลิปอยู่แล้วอะเออคุณก็แค่ทำตาม brief ของสปอนเซอร์จบเลยนะครับแล้วก็ ได้เงินง่ายไม่พอยัง เป็นเงินก้อนใหญ่ละกันนะผมใช้คำว่าเป็นเงินก้อนอืมคือช่องใครที่ทำยอดวิวดีๆเนี่ย จะมีสปอนเซอร์ทักมาจ้างเรื่อยๆเลย นะครับ อ่ะข้อเสียมีไหมมีถ้าใครอยากจะสร้างรายได้จากช่องทางที่มันเป็น ตัวสปอนเซอร์เนี่ยเนาะข้อเสียเลยก็คือ มันไม่มั่นคงครับ คือถ้าสมมติว่า คุณรอสปอนเซอร์อย่างเดียวอะ รอสปอนเซอร์มาจ้างอะ มันจะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อไหร่ที่จะมีคนจ้าง เราก็ไม่รู้ถูกปะอยู่ดีๆจะมีเอ้ยวันนี้เดือนนี้มีคนจ้างสองเจ้า อีกเดือนนึงมีคนจ้างเจ้าเดียวอีกเดือนนึงไม่มีเลยมันมันมันคาดการรายได้ไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นช่องทางนี้มันก็มีข้อดีข้อเสียเนาะทุกช่องทางแหละมีข้อดีข้อเสียหมดคือมันไม่มั่นคงด้วยนะครับแล้วก็ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือคู่แข่งเยอะ อืมคู่แข่งเยอะมาก เพราะว่าทุกคนก็อยากได้สปอนเซอร์ ต้องบอกว่า influ กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบนโลกเลยดีกว่านะตอนนี้นะ ทำคลิป แบบ อยาก เป็นสปอนอยากได้สปอนเซอร์แล้วกันนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยตอนนี้คือทำคลิปเพื่ออยากได้สปอนเซอร์ผมจะเรียกช่องแบบนี้ว่าเป็น sponsor base นะครับเป็นช่องแนว sponsor base sponsor base เนี่ยคือช่องที่ทำยังไงก็ได้ให้ยอดวิวเยอะซึ่งผมเคยพูดพูดไปในคลิป
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับผมพี่โอนะฮะ ใครดูไม่เข้าใจมาดูที่บ้านฟ้าได้นะจะมีหน้าจอ iPad อยู่นะครับ สงสัยต้องไปย้ายในต้องไปไลฟ์ในบ้านดำซะแล้วมั้งเนี่ย <laughs> อ่าเดี๋ยวสลับจอไปไลฟ์ในบ้านดำดีกว่านะฮะ อ่าโอเคก็ อย่างที่บอกเนาะว่ามันมีคู่แข่งเยอะทุกคนอยากได้สปอนเซอร์นะครับ อ่าขอบคุณของขวัญจากพี่โอด้วยนะครับเดี๋ยวผมย้ายไปไลฟ์ในบ้านดำอย่างเดียวดีกว่าเพราะว่าบ้านดำน่าจะ คุยง่ายกว่าเนาะแล้วทุกคนจะได้เห็นใน iPad ด้วย อ่ะโอเคเดี๋ยวผมย้ายไปไลฟ์ในบ้านดำดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวผมย้ายไปไลฟ์ในบ้านดำก่อนแป๊บนึงลงไลฟ์ก่อน ทุกคนจะได้เห็นจอด้วย